แพทโน้ตเฉลยเพศทายาทพันล้านต้อนรับสู่รังษีสิงห์พิพัฒน์เฮสนั่นเพศลูกคนแรก มีเรื่องราวให้ตื่นเต้นและเรียนรู้อะไรใหม่ๆในทุกวันกับการเป็นคุณแม่สำหรับนางเอกสาวแพทริเซีย กู๊ด หลังจากแต่งงานกับสามีตระกูลดังโน้ตวิเศษรังษีสิงห์พิพัฒน์ไม่นาน ก็ออกมาประกาศข่าวดีตั้งท้องลูกคนแรก ปัจจุบันแพทริเซียก็อายุครรภ์กว่า 4 เดือน เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางรูปร่างอย่างชัดเจน ล่าสุดคู่รักแพทโน้ตก็ได้จัดปาร์ตี้เลี้ยงฉลองกันเล็กๆ พร้อมเฉลยเพศลูกจากการตัดเค้ก และผลปรากฏว่าลูกคนแรกของตระกูลรังษีสิงห์พิพัฒน์เป็นลูกสาวนั่นเองค่ะ อย่างไรก็ตาม ขอแสดงความยินดีกับว่าที่คุณพ่อคุณแม่ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าก็จะได้เห็นชมหน้าเบบีตัวน้อยแล้ว